ทักทายทักทาย เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็ มีรอบฝึกเหมือนเดิมนะครับมาวันนี้เราก็มี รอบฝึกของเราเหมือนเดิม กับ อาร์ ซี Club นะครับวันนี้ที่ลานฝึก ที่เลียบด่วนลาดพร้าวนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็ เริ่มฝึกกันแล้วนะครับสวัสดีครับใครที่เข้ามาดูก็ทักทายกันด้วยนะครับ ใครเนาะนะครับ ก็เราเริ่มฝึกกันเหมือนเดิมนะครับเวลาเดิมก็คือ สองทุ่มนั่นเองนะครับยี่สิบนาฬิกาจนถึง ประมาณห้าทุ่มนะครับประมาณห้าทุ่ม ตอนนี้ก็เริ่มฝึกแล้วนะครับมีวันนี้เรามี คนใหม่มาวันนี้ตอนนี้ณตอนนี้นะครับคือสามคน นะครับที่มาใหม่เลยสดๆจริงๆวันนี้สามคนนะครับก็ ทำการเริ่มฝึกกันแล้วนี่ เอ็กซ์ เอ ดี วี อันนี้ก็คือหนึ่งใน พี่ที่มาวันนี้นะครับ อ่า แล้วก็มี เอ ดี วี อยู่ด้านนู้นนะครับแล้วก็มี เค ที เอ็ม ด้วยนะครับ วันนี้เราปรับ สลาลอมนะครับเป็น Offset Level สอง ก็คือเยื้องสอง step นั่นเองนะครับจะเยื้องมากกว่าปกติหนึ่ง step นะครับก็จะทำให้เราต้องโยก รถเยอะขึ้นหักแฮนด์เยอะขึ้นลายก็จะยาวขึ้นนะครับ นี่ฮะนี่ฮะก็ดูนะ สังเกตนะครับรถจะค่อนข้างหักเลี้ยวเยอะ กว่าปกตินะครับ เนี่ยนี่คือ เค ที เอ็ม อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ครับน้องที่เพิ่งมาวันนี้วันแรกเหมือนกันนะครับ นี่ เป็นขบวนเป็นขบวนนะครับ อย่างที่เห็นฮะรถเรา ให้รถทั่วเพศ สามารถมา ทำการฝึกได้นะครับไม่ไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็น รถบิ๊กบงบิ๊กไบค์อะไรอย่างเดียวไม่เกี่ยวนะครับรถอะไรก็ สามารถมาฝึกได้นะครับสามารถมาฝึกได้ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดู ลายด้านในบ้างนะครับ ด้านในนี้ จะเรียกว่าเป็น dark zone ก็ได้นะครับเพราะว่าจะ อยู่ใต้สะพานตรงๆเลยมันจะมืดหน่อยแสงจะ เข้าไม่ถึงนะครับ ก็จะค่อนข้างมืดนิดนึง ในเนี้ยจะเป็นทางคดเคี้ยวค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีมุมเสียวมุมนี้ครับมุมเสียว ระวังลายให้อ้อมต่อหม้อนะครับ แต่ใช้ความเร็วต่ำครับใช้ความเร็วต่ำไม่ได้เร็ว เพราะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวมากแต่ว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเหมือนกันนะครับ สมาธิต้องดีนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีครับ เก่งปะเนี่ย นะครับ เนี่ยฮะก็ ลายก็จะวนไปวนมานะครับวนไปวนมา นี่ตรงนี้จะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะครับ ใครก็ มาฝึกได้นะครับ ยินดี ต้อนรับทุกท่านเลยนะครับมาได้หมดมาได้หมดไม่จำกัด ประเภทรถไม่จำกัดซีซีไม่จำกัดค่ายผู้ชายผู้หญิง ได้หมดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้า <coughs> อยู่ใกล้ๆเชิญนะว่างๆมาลองฝึกด้วยกันได้นะครับ ลานเราอยู่ นี่ฮะ ตรงกลางระหว่างทางด่วนสองฝั่งนะครับ มุ่งหน้าไปทางโน้นคือเป็นพระรามเก้านั่นเองนะครับจะเป็นพระรามเก้า ด้านหลังก็จะเป็นถนนลาดพร้าวนะครับ ลายเราเนี่ยก็จะมี หลากหลายรูปแบบนะครับเป็นโค้งกว้างโค้งแคบเลี้ยวหักศอก เอ่อ offset slalom อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็มี balance ด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะว่าไปก็ค่อนข้าง หลากหลายรูปแบบในการฝึกขับขี่นะครับ อ่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีครับใครที่เข้ามาดูก็ say hi ทักทายได้นะครับใครคิดว่า กิจกรรมชมรมขับขี่ปลอดภัยธรรมตรงนี้มันดีมันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ พูดคุยได้นะทักทายได้นะครับผมจะได้ไม่เหงานะครับนี่น้องบอสน้องบอสน้องบอสกับพี่ พี่พี่จอนนะครับน้องบอสแอดมินครับแอดมินไม่ใช่ <laughs> แอดมั่วครับน้องบอสแอดมั่ว พี่จอนครับพี่จอน ก็ทุกคนจะคอยช่วยกันนะครับคือที่เนี่ยต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบเหมือนกับโรงเรียนที่ Honda Yamaha Kawa หรือ Suzuki หรืออะไรที่เขาแบบจัดเป็นสอนกิจจลักษณะแต่เรามีรูปแบบในการฝึกของเราที่ที่อาจจะแตกต่างไปบ้างกับที่อื่นนะครับ เราจะอาศัยว่าเป็นลักษณะเหมือนช่วยกันแนะนำ วิธีฝึกขับขี่นั่นเองโดยที่ จะไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับจะมีคนอื่นๆพี่ๆน้องๆที่ เป็นสมาชิกนี่แหละฮะที่เขา ขี่กันอยู่ฝึกกันอยู่แล้วเนี่ย ก็จะคอยช่วยกัน แนะนำนี่ เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ ก็จะคอยช่วยกันแนะนำ วิธีการขับขี่ในรูปแบบของชมรมนะครับทั้งในเวลาที่เราฝึกปกติรวมถึง รอบพิเศษด้วยเพราะช่วงนี้เขาฟิตกันนะครับก็จะเริ่มมี รอบพิเศษแล้วนะครับหลังจาก อาร์ ซี Club ฝึกเสร็จก็จะมีรอบพิเศษ ซึ่งก็จะคอยเนี่ยครับ พี่จอน้องป๊อปหรือใครก็แล้วแต่ที่ก็จะคอยช่วยกัน ฝึก แนะนำวิธีการขับขี่ให้กับเพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนนะครับ ให้ได้ฝึกเพิ่มเติมกันด้วยนะครับนอกรอบเป็นรอบพิเศษนี่ นี่น้องฟุกครับสุภาพสตรีหนึ่งเดียววันนี้ นี่ครับผู้ชายผู้หญิงมาได้หมดนะครับฝึกได้หมดเลยนะครับ ก็ ใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับนี่ก็หลากหลายนี่เพิ่งมาสวัสดีครับสวัสดีครับเคยมายัง อ๋ออันนี้ครั้งแรก เรามาแล้วเนาะโอเคงั้นพาเพื่อนไปลงทะเบียน ไปแนะนำครับ อ่าวิธีลงทะเบียนเราเราลงทะเบียนแล้วถูกไหม เราเรามีเลขอะไรป่ะ อ่ารู้วิธีนะแนะนำเพื่อนเลยครับแนะนำเพื่อนเลยทำไง สแกนอันบนนะอย่าสแกนผิดนะครับ นี่นะเราก็ นี่รถฝั่งฝรั่งกันบ้างนะครับนี่ผู้ดีอังกฤษ อาร์ เอส อันนู้น Monster นะครับ ก็ นี่ฮะเราก็จะอาศัยว่าใครที่เป็นแล้วรู้กระบวนการก็สามารถแนะนำเพื่อนๆได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบ เฮ้ยพี่ผมยังขี่ไม่เก่งเลยผมยังหัดอยู่อะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับขอแค่คุณรู้อะ ว่ามันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยคุณก็ แนะนำเพื่อนได้นะครับ เฮ้ย พี่จอน ศูนย์ศูนย์เจ็ดเขาใช้เบรกเขาวะ ศูนย์เจ็ดเขาใช้เบรกวะวะแต่ทำไมไฟเบรกไม่ขึ้นวะ
ใช้เบรกแต่ทำไมไฟเบรกไม่ขึ้น
ผมว่าเหมือนเขาใช้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าเร่งขนาดนี้ ไม่ใช้เหรอ โอ้ย โอ้ย
ใช้
ใช้ไหมวะ แต่เร็วไปน่ากลัวไป เดี๋ยวต้องเรียกมาปรับทัศนคติหน่อย
ไม่รู้ว่าเด็กใครอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องโอ้ยไม่ต้องสนใจว่าเด็กใครแต่ประเด็นคือใช่ฝรั่งหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
น่าไม่รู้อ่ะเมื่อกี้บอสบอกว่ามันมี
ศูนย์เจ็ดนี่ใช่ฝรั่งปะเนี่ย
คนนี้แหละที่มีประเด็นที่อาร์ตลง เอ็ม เอ็น เอ็กซ์ ของอาร์ตล่าสุด
ลงประเด็นประเด็นอะไรวะ
ที่อาร์ตลงคลิปล่าสุดไง
เรื่อง
ที่เขาเขามาเมื่อวันอาทิตย์
อ่า
บอกว่าที่เราฝึกอ่ะไม่ใช่ skill เป็นแบบเป็นอ่าเทคนิค
อ่า
เขาบอกเขาอยากเขาจะทำแบบเนี้ย
ไม่ได้ถ้าทำแบบนี้ก็ไม่เอา
ใช่อาร์ตพูดอาร์ตเคยพูด
เดี๋ยวเรียกมาครับเดี๋ยวเรียกมา
คนเนี้ย
มีปัญหาก็เรียกออกถ้าไม่ขี่ตามวิธีเราเชิญกลับบ้าน
ใช่อาทิตย์อาร์ตบอกเขาว่า
นี่ฮะเดี๋ยวจะเป็นกรณีศึกษานะครับว่าถ้ามาแล้วไม่ทำตามวิธีเราเราเชิญกลับบ้านนะครับเราไม่ฝึก เราไม่โอเคกับพฤติกรรม แหกคอกเราไม่ชอบนะครับ ว่าเลือด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ใครเรียนเชิญได้สวัสดีครับ